สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 106 ค่ะ ประจำเช้าวันอังคารนะคะพี่ๆขา 21 ตุลาคม 2568 ค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าเช้านี้ 1 ชุดนะคะ 28 รายการ รายการพิเศษค่ะ เปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 300 บาทค่ะ พี่ๆเรียกร้องกันเข้ามาเยอะจ้ะพี่จ๋าน้องรพีจัดให้ตามคำขอนะพี่นะ โอเคจ้ะพี่จ๋าชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีนะคะ 0990841561 092-543-9610 ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ขออนุญาตเริ่มรายการที่ 1 กันเลยค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันชลบุรีหลังแบบนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ รายการที่ 2 เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเป็นเนื้อว่านนะคะ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อทวดค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ๆขา แล้วก็มีฝั่งอันนี้แบบนี้เลยจ้ะ รายการที่ 3 เป็นเหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะ หลังยันห้านะคะ เหรียญหล่อนี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ เป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะ พระสมเด็จจิตรลดานะคะ สวย รายการที่ 5 จะเป็นสมเด็จเก่า มีค่าแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นตะกรุดเลี่ยมพลาสติกนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ เป็นปก พระนาคปกหลวงปู่ทิมต่อโค้ด หลังยันนะคะ ฉลองอายุครบ8รอบค่ะ เลี่ยมกรอบเงินลงยา มาคู่กับจะเป็นเหรียญปกมะขามนะคะ ร่มโพวิปัสสลีวิปัสสี รุ่นร่มโพวิปัสสี ของ หลวงพ่อศิลป์นะคะ นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่ เป็นปกลงยาแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังหลวงพ่อศิลป์ต่อโค้ด769วัดละหารใหญ่นะคะ สวย รายการที่8ค่ะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมคลองโป่งค่ะ9ค่ะ พระกิ่ง ปาวเรศร5กะไหล่ทอง10ค่ะ เหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ หลังยันนะ11ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปลุกเสก3ไตรมาสนะคะ มาพร้อมกล่อง ฝั่งตะกรุด2ดอกค่ะ หลังยันดวงนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะพี่ขา12รูปหล่อหลวงพ่อคูณค่ะ ปี36นะคะ รุ่นนี้ วัดบ้านไร่ ต่อโค้ดด้วยนะคะ ใต้ฐาน รายการที่13ค่ะ เป็นพระผงนะคะ ฉลองวิหารรูปหล่อหลวงปู่เริ่มวัดหนองคล้ำนะคะ ปี38หลวงปู่เริ่มนะคะ น้องละพีให้ดูด้านใน สวยนะคะ15 เมษายน 2538ค่ะ มาพร้อมกล่องเนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ14ค่ะ เป็นเหรียญรัชกาลที่5เป็นฉลุนะคะ หลังช้างสามเสียน15จ้ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก พิมพ์เสียนแหลมนะคะ หลังยัน 16ค่ะ เป็นสมเด็จหลวงปู่คำบุ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆนะคะ สมเด็จหลวงปู่คำบุรุ่นแรกจ้ะพี่จ๋า วัดกุดชมพูอุบลราชธานีนะคะ มียันแล้วก็ฝังแบบนี้ด้วย เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 17ค่ะ เป็นสมเด็จวัดระฆัง ลงรักแดงปิดทองฝังเม็ดพระธาตุ ด้านหลังค่ะ เป็นรูปเหมือนสมเด็จโตนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีปกมะขามด้วย 18ค่ะ หลวงพ่อพิงค์ วัดโบสถ์โกร่งธนู รุ่นทศบารมีนะคะ รุ่นทศบารมีวัดโบสถ์โก่งธนูปี 2520 เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ 19 กับ 20 มาบ้านเดียวกันค่ะ องค์นี้จะเป็นพระศิวลีของหลวงปู่โตะนะคะ นี่ มาพร้อมกล่องนะคะ หลังยันฝังตะกรุดค่ะ ส่วน 20 จะเป็นพระกีบบัวใหญ่หลวงปู่โต๊ะ มาพร้อมกล่อง หลังยันนะคะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ 21 เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ 22 เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นเนื้อชินตะกั่ว มาพร้อมกล่องจ้ะ 23 เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะ เป็นเหรียญโล่นะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ มีรอยจานด้วยนะคะ 24 ค่ะ เป็นเหรียญหมอชีวกโกมารพัฒน์นะคะ 2499 น้องระพีอ่านผิดยังไงกราบขอโทษพี่ๆด้วยนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลค่ะ องค์นี้สวยนะพี่ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย ด้านหลังแบบนี้ สวยมาก 26 ค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาต 2469 หลังเสี้ยนตอง 27 ค่ะ สมเด็จโตค่ะ พระคาถาชินบัญชรนะคะ โค้ด 758 แล้วก็มีต่อโค้ดด้วยนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำเก่าๆเลยค่ะ 28 ค่ะ รูปถ่ายอาจารย์เที่ยง ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้นะคะ 1 องค์ 200 บาทนะคะ 2 องค์ 300 บาทค่ะ 0990841561 0925439610 สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ